โอ้ยอ่อนๆเลยนั่นแกเอาหวายหวายเพราะหวายแคบออกมา
ต้องไหวไหวที่จะเฮ้ย มาที่หมูเอ้ย
เออ เหมยสำรวจป่า กลับมาคลิปที่สองทุกคนกำลังมุ่งหน้าเข้าป่า ลัด หาลัดสัตว์เบิ่ง สิได้บ่ดนแล้วบ่ได้เข้าป่า ห้องเฉยด้วย ห้องเฉยด้วยเคย
ไม่พ้นอ่ะ
ปูอยู่ วิวโคตรงามเลย มันลงหน้าบ่ มีได้มาไม้ป่ะแถวนี้พ่อ มีได้มาไม้ป่ะแถวนี้
มาถึงเขามากระบอกกระเบกมานั่นมาเออมาขบวนนี่ มาทางถึงทางรถเนี่ยไอ้ตู้กิน
อืม
เอาคู่ปีแล้วนี่บ่นี่นะ
เอ๊ะ
คู่ปีแล้วนี่บ่
เออเขาได้ปีหนึ่งกับ ปีปีหนึ่งเดิน อย่างนี้
ใหญ่เด้ไหวเนาะ
เออ
ใหญ่ไหว
มาสำรวจป่า โอ้มาเดินนี่สัตว์มีกินบ้าง เห็นมีเฮาปะ ปีนภูทุกคนเมื่อย โคตรชันเลย โอ้ยังไกลเลย เดี๋ยวสิเก็บมามาปีนกินนะทุกคนเนาะ โอ้ยอ่อนๆเลย หามีดก็ไม่ได้ถือทุกคนเลย โอ้ ต้มจำแจ่วทุกคนโอ้ แซ่บพอแล้วเด้อ
มือเป็นอันนั้นแน่
นั่นแค่เอาหวายหวายเพราะหวายแคบออกมา
ต้องไหวไหวที่จะมาที่หนูเอ้ย
เออ
มาที่หนู
มาที่หนู
มาแล้วนะ
เมนเลย
โอ้
ลำใหญ่ลำโจ
โจเบิ่งแน่นะมันยัง
ก็ว่าว่านอนอันนั้นอะไร
ถ้ากบมา
มีไหมนอนนอกฟ้านอกเพื่อที่ไหว
เอาหาง
ไหวเขตนะ
ไหวแค่นั้นอันนั้นตัวชี้มือโหยนะ
ฮะ
จับโหย นะ
มันกระจ้านะเจ้าของกูมัน ของมันเจ้า
โอ้โหจักแล้วเบิ่งเบอร์มันเด้ เบอร์เริ่มเริ่มงามๆ โอ้หลายสันเถอะเนาะผม
มามาแล้ว
เหมยสำรวจป้า
เนาะ
เอาหุ่นหลัง เอาหุ่นหลัง
กูเจอเนาะ
หุ่นใหญ่ดอกครับ
เออ ยกก็ได้ไม่ยกก็ได้ป้านะฮะ นั่นเถอะทุกอย่าพับนะแม่ อย่าพับนะ เออใกล้ใกล้นะก็ได้นะ
ใกล้ชายก็ได้
เออได้ได้นะนะ เบิ้งตัวเบิ้งน้ำเด้อจำซื้อหางเด้อ
อ๋อ เบิร์นขี้หินเนาะตัดคัดตัดลัด
นี่ได้สั่งเนาะ